10 ประตูสุดสวยฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกประจำเดือนมีนาคมจะมีลูกไหนเข้าตาโดนใจกันบ้างไปชมกันเลยอันดับที่ 10 ในเกมที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดบุกชนะ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด
เฟลิเป้ตัดมาเอาบอล
3-2 ประตูจากการยิงไกลของโชจีฮุนกองกลางชาวเกาหลีใต้จับหนึ่งจังหวะแล้วยิงเปรี้ยงเดียวหาย
มาเข้าทางพวกเดียวกัน ดิวให้ติดแถว 2 โชจีฮุน ซัดลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ 2-2ครับเอาครับเฟลิเป้ตัดมาเอาบอลมาเข้าทางพวกเดียวกันดิวให้ติดแถว2โชจีฮุนซัดลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ2-2ครับโอ้เก่งง้างมาจากบ้านเลยครับโชจีฮุนคืออาจจะไม่คิดว่าโชจีฮุนจะยิงแล้วจะยิงได้ดีขนาดนี้ครับเนี่ยครับง้างแล้วแล้วก็กดด้วยขวาครับตู้มเดียวหายเลยครับ
จังหวะที่สุพรเนี่ยสกัดออกมาครับยิงแล้วก็ดอนพื้นนั่นแหละครับทำให้สมพรเนี่ยเสียจังหวะไปด้วยครับ
อันดับที่ 9 เกมที่ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดเอาชนะตราด FC 5-0 นี่เป็นลูกเก่งของเขาอย่างแท้จริงประตูขึ้นนำ3-0 จากฟรีคิกสุดสวยของเฮเบตตี้ เฟร์นันเดสที่ซัดด้วยซ้ายเข้าไปแบบสวยงาม
จะมีสูตรอะไรหรือเปล่านะครับเฮเบตตี้เล็งแล้วได้ปั่นโลกเด้ สดๆเลยครับโอ้ 3-0 ครับ
โอ้โหยิงหายวับเข้าไปเลยครับเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสครับดูครับดูข้างหลังครับบอลโอ้โหโค้งมาแบบนี้ โค้งแล้ว หักลงมาตรงนี้นี่โอ้โหไปถึงลำบากเลยครับทศพร
อันดับที่ 8 อีกลูกฟรีคิกสุดสวยของณรงค์ จันทร์เสวกกองกลางจากโปลิศ เทโร เอฟซี ปั่นด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงามในเกมที่เอาชนะสุพรรณบุรี FC 3-1 และเป็นฟรีคิกลูกที่ 3 ของเขาในฤดูกาลนี้แล้ว
ณรงค์ลองยิงเลยลูกนี้โอ้โหสุดๆเลยครับ โอ้โหฟรีคิกของณรงค์ทำงานอีกแล้วครับประตูที่3ของเขาในฤดูกาลนี้ซึ่งมาจากฟรีคิกทั้ง3ครั้งเลยครับ1-0ครับโปลิศเทโรขึ้นนำแล้ว
ณรงค์ จันทร์เสวกฟรีคิก ข้ามกำแพงแล้วมุดทางเสาแรกครับเดโต้พุ่งไม่ทันครับ
โอ้นี่แทบจะฉายหนังม้วนเดียวกันเลยครับในเกมกับบุรีรัมย์นัดแรกของฤดูกาลนะโอ้โห 1-0 นะครับ
อันดับที่ 7 อีกประตูสุดสวยจากการเข้าทำของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่บิวโรซิมาตอกส้นคืนมาให้สมคิด ชำนาญศิลป์ ปั่นด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงาม
ให้พิธิวัฒน์ แทงทะลุช่องมาสวยครับบิวไขว้ต่อมาแล้วก็สอดมายิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมครับแล้วปิดด้วยสมคิดครับ1-0ครับเจ้าถิ่นสิงห์เชียงรายขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมบิวโรชิมาด้วยครับแปะคืนมาให้กับสมคิด ชำนาญศิลป์ครับวิ่งมาแปลงเน้นๆครับตรงตะข่ายครับ1-0ครับนาทีที่28เจ้าถิ่นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับขึ้นนำสุโขทัย FC ครับ
อันดับที่ 6 ประตูจากความสามารถเฉพาะตัวของกรวิชญ์ ทะสากองหน้าดาวรุ่ง เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ดที่ลากเลื้อยผ่าน 3 ผู้เล่นบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเข้าไปยิงผ่านมือศิวรักษ์เข้าไปอย่างสวยงาม
ปรเมศยิงชนเสาแล้ว
อันดับที่ 5 อีกประตูสุดสวยจากจังหวะตีลังกายิงของบิว โรซิมาที่ยิงไล่มาเป็น1-2 ในเกมที่บุกไปแพ้สุพรรณบุรี FC ยิงแบบนี้ใครจะเซฟได้
ครับเอกนิษฐ์ปัญญาเปิดโค้งมาแล้วบรินหน้าโค้งลูกนี้บริวตวัดยิงโอ้โหครับเป็นประตูสุดสวยเลยครับตีลังกายิงครับบิวโรซิมาครับนาทีสุดท้ายเชียงรายมีฮึดไล่มาเป็น1-2ครับ
โอ้โหบิวโรซิมาครับเนี่ยบอลแรกเปิดไปแล้วมงชงเข้ามาตรงนี้พักออกหนึ่งครั้งแล้วตีลังกายิงอย่างกับซือภาษาเลยครับบิวโรซิมา นี่ฮะบริเนอร์ครับมงชงเข้ามาแล้วบิวครับสลับขายิงดูครับ นี่ฮะตีลังกายิงไปเลยครับเดโต้คราวนี้ไม่ไหวแล้วเอาแล้วครับตอนนี้เชียงรายไล่มาเหลือ1ประตูแล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
อันดับที่ 4 ประตูคลาสสิกของไมคอน มาเกวซกองหน้าชาวบราซิลที่ตัดบอลตรงกลางสนามได้ก่อนที่จะชิปเข้าไปอย่างสวยงามในเกมที่พบกับ PT ประจวบ FC
ของไมคอน มาเกวส แล้วจ่ายสั้นไมคอน มาเกวสชิปลูกนี้แล้วลูกนี้เรียบร้อยครับ4-0ครับเป็นลูกยิงสุดสวยของไมคอน มาเกวส
โอ้โหประตูนี้เหนือชั้นสุดๆเลยครับจังหวะตักข้ามตัวศิวพงศ์ครับ นี่ดูจังหวะโดนฉกครับแล้วทำเองเลยครับทำเองกินเองแล้วดูจังหวะนี้ครับตักข้ามตัวนี่เหนือชั้นสุดๆครับดูจังหวะตักของไมคอนมาเกวสครับ
จะคืนหลังนะครับแล้วบอลไม่ถึงอดุลครับสุดท้ายไมคอนเหนือชั้นเลยครับลูกนี้ครับ มีกี่ชั้นเนี่ยต้องให้เขาครับไมคอน
อันดับที่ 3 ประตูสำคัญที่ทำให้นครราชสีมามาสด้า FC พลิกเอาชนะทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดได้3-2 จังหวะบอลยาวของกิดี้คันยุคไปถึงชิตชนก ไชยเสนสุรินธรวอลเล่จังหวะเดียวเข้าไปอย่างสุดสวย
จีดี้คันยุคมองแล้วครับแล้วเปิดโดมาลูกนี้ชิดชนกขึ้นไปมงจังหวะแรกยังได้อยู่ยิงอีกทีนึงแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหยิงลูกนี้นี่เหลือรายจริงๆครับชิดชนกครับยิงให้กับนครราชสีมามาสด้า FC ขึ้นนำ3-2ครับ
ดูภาพช้าครับบอลจากจีดี้ครับมงแย่งกันระหว่างชิชนกกับพีรพัฒน์แล้วก็โอ้โหหันกลับมาเจอลูกบอลแล้วหวดโครมเดียวหายเลยครับดูครับ นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ
วอลเล่ลูกนี้นี่ไม่ง่ายจริงๆครับมุมตรงนั้นครับแล้วบอลไม่มีตกพื้นเลยครับโอ้โหหันมาเจอแล้วใส่เต็มๆเลยครับแล้วนี่ครับโอ้โห
อันดับที่ 2 นี่เป็นนักยิมนาสติกหรือเปล่ายานิกโบลี่ตีลังกายิงด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามสุดปัญญาที่เดโต้ประตูของสุพรรณบุรี FC จะเซฟจริงๆ
พงเสรานนท์เปิดเข้าไปแล้วมงย้อนเข้ามายานิกโบลี่ฟาดลูกนี้ 1-0ไปเลยครับ เป็นประตูสุดสวยอีกแล้วครับปกรณ์ปล่อยให้กับนิติพงษ์เสลานนท์เปิดเข้าไปแล้วมงย้อนเข้ามายานิกโบลี่ฟาดลูกนี้1-0ไปเลยครับเป็นประตูสุดสวยอีกแล้วครับของยานิค โบลี่
โอ้ลูกนี้พาทริกเดโต้ครับยิ้มเลยครับบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นครับจังหวะนี้ของยานิคโบลี่ครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้เราเห็นประตูของยอดรักนาเมืองรัก
ครับ
แต่ลูกนี้ครับของยานิคโบลี่ก็สวยสดงดงามครับ
นี่เป็นจังหวะ โยนเข้าไปครับตรงนี้ของทางนิติพงษ์เสรานนท์แล้วชงเข้ามาตรงนี้โรวุฒนามเวทแล้วเป็นยานิคโบลี่กระโดดฟาดสวยเหลือเกินครับ นี่ฮะโอ้โหด้วยซ้ายยานิคโบลี่
สวยกว่านี้มีอีกไหมครับเนี่ยโอ้โหคือฟาดแบบนี้เลยครับ
และประตูที่สวยที่สุดประจำเดือนมีนาคมคือประตูจากแบ็กซ้ายจอมเก๋าอย่างยอดรักนาเมืองรักที่ลากจี้เข้ามาแล้วตัดสินใจยิงทันทีบอลเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงาม
ครับยอดรักพาบอลขึ้นมา มองในกรอบเขตโทษแล้วยิงเองลูกนี้โอ้โหครับ ลูกนี้ยิงอย่างสวยเลยครับยอดรักนาเมืองรักคือบอลเนี่ยของระยองจะไปขึ้นทางซ้ายซะเยอะนะครับที่ยอดรักนาเมืองรักนั่นแหละครับเอาครับยอดรักพาบอลขึ้นมา มองในกรอบเขตโทษแล้วยิงเองลูกนี้โอ้โหครับลูกนี้ยิงอย่างสวยเลยครับยอดรักนาเมืองรักตีเสมอเป็น1-1ไม่ต้องรับเลยครับ
นี่ฮะลากมาแล้วมองตรงนี้35หลาได้กดบอลออกจากเท้าอย่างกับกระสุนปืนเลยคุณผู้ชมนี่ฮะขอใช้อีกครั้งครับเต็มข้อครับจังหวะนี้สามเหลี่ยมแล้วติดสแตมชนคานเช็ดแล้วลงมาข้างล่างโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับยอดรักนาเมืองรัก
คือขวัญชัยพุ่งเต็มที่แล้วครับแล้วดูครับลูกยิงเนี่ยพุ่งมาแล้วเช็ดคานเข้าไปเลยครับเกือบจะตรงสามเหลี่ยมนู่นเลยครับโอ้โหทีเด็ดจริงๆครับลูกยิงไกลของยอดรักนาเมืองรัก
และนี่คือ 10 ประตูยอดเยี่ยมของฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกในเดือนมีนาคมที่ ZENSE Football คัดเลือกมาให้ได้ชมกันถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนขอบคุณครับ ZENSE Football